หมวดห้า หนึ่ง ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา สอง ญาณคือความรู้ว่าเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี สาม ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา สี่ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ห้า ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา หก ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาย่อมไม่มี เจ็ด ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางไปดับไปเป็นธรรมดา